โครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่ง ปีที่สิบสอง ในเขตพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม ปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร ล้วนถูกบันทึกด้วยสองมือของทีมงาน วี มีเดีย แผนกต่างๆ เพื่อประกาศคุณของพระผู้ปราบมารให้เผยแพร่ไปสู่ทุกสายตาชาวโลก ก่อนที่พิธีกรรมงานบุญในแต่ละครั้งจะเริ่มต้นขึ้น ทีมงานถ่ายทอดสดจะได้จัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อบันทึกบุญพิธีตลอดทุกช่วงพิธีกรรม ทุกวินาที และถ่ายทอดแบบเรียลไทม์ ทำให้คณะศรัทธาสาธุชนที่ไม่สามารถมาร่วมในพิธีกรรมได้ ยังคงสั่งสมบุญแสดงความกตัญญูต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ แม้จะอยู่ไกลข้ามซีกโลก ก็ไม่ตกบุญใหญ่ในครั้งนี้ ความปลื้มปีติที่ฉายออกมาจากแววตาทุกคู่ ความศรัทธาที่ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ตั้งใจมาต้อนรับ ดูแลพระธรรมยาตราและสั่งสมบุญตลอดเส้นทาง ได้ถูกบันทึกไว้ในภาพประวัติศาสตร์บุญ โดยทีมงานภาพดีๆ ศูนย์เจ็ดสอง ตั้งแต่แสงแรกของวันใหม่ จวบจนแสงสุดท้ายของทุกวันตลอดช่วงกิจกรรมงานบุญ เป็นเครื่องตอกย้ำเตือนใจ ไม่ว่าจะหวนกลับมาดูครั้งใดก็จะได้ปลื้มใจทุกครา ที่ครั้งหนึ่งได้เป็นผู้สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์
ครับเพื่อไม่ให้ภาพแหว่ง ตอนนี้รูปใดพร้อมก็อธิษฐานจิตนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่
ทุกความทุ่มเทที่จะแสดงความกตัญญูต่อครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่ลูกหลานได้มาร่วมกันสถาปนาในครั้งนี้ ได้ถูกบันทึกเรื่องราวและถ่ายทอดทุกความปลื้มผ่านภาพเคลื่อนไหว โดยทีมงาน iDream ตลอดทุกช่วงงานบุญ ด้วยความตั้งใจที่จะให้ภาพแห่งการสั่งสมบุญสร้างบารมีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ในโครงการธรรมยาตราได้เผยแพร่สู่สายตาชาวโลกเป็นทัศนานุตตริยะ ประกาศคุณมหาปูชนียาจารย์ รวมทั้งเป็นเครื่องตรึกระลึกถึงมหาบุญใหญ่ที่จะสั่งสมทับทวีทุกครั้งที่ได้นึกถึง แม้กิจกรรมงานบุญจะจบลงทีมงาน iDream ก็ยังคงรับบุญแข่งกับเวลาร้อยเรียงเรื่องราวแห่งมหากุศลในวันนี้ให้ไปสู่สายตาผู้มีบุญอย่างรวดเร็วที่สุดเพื่อให้กระแสทานแห่งบุญยังคงส่งผลอย่างต่อเนื่องทั้งก่อนทำกำลังทำและหลังจากที่ได้ทำบุญต้อนรับพระธรรมยาตราตลอดต่อเนื่องไม่ตกหล่นแม้สักวินาที พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารท่านมีอุปการะคุณต่อชาวโลกมากเราจึงต้องประกาศคุณของท่าน การที่ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันไม่ใช่เรื่องธรรมดาการที่เราบูชาธรรมประกาศคุณของท่านนี่ถือว่าเราทำถูกแล้ว โอวาทหลวงพ่อธรรมชโย ทุกบุญที่ได้สั่งสมในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ล้วนถูกบันทึกไว้ในเครื่องบันทึกที่ดีที่สุดนั่นคือใจของนักสร้างบารมีทุกคนให้ได้ตามติดติดตามพระผู้ปราบมารตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรม